How to set motor โอเคครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ สองสองหนึ่งห้า สามพันสองร้อย เค วี นะครับ เป็นมอเตอร์แกนขนาด สาม มิลเป๊ะนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นชุดหางเรือบังคับนะครับ ตรงนี้เขาจะมีรูไว้ให้เราใส่ลูกปืนนะครับ ลูกปืนเป็นขนาด สาม มิลเป๊ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแกน สาม มิล จะเข้ากับลูกปืนได้พอดี แบบนี้นะครับ ใส่ลูกปืน นี่เราใส่หางเข้ากับแท่นมอเตอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่มอเตอร์กันครับ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ มันจะมีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สอง เราเอาส่วนที่หนึ่งเข้าไปก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดแกน สาม มิลเป๊ะนะครับ สามจุดศูนย์ศูนย์ ตัวนี้จะเป็นลูกปืน จะมีน็อตหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวขันให้มันแน่นก่อนนะครับ แป๊บนึง